BLACKCASH Channel คำเตือน รายการนี้อาจมีเนื้อหาสอบไปทางเพศ และการใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสม เหมาะสำหรับผู้ที่อยู่ในวัยสืบพันธุ์ขึ้นไป เด็กและเยาวชนที่ยังไม่มีฮามอย ควรได้รับคำแนะนำ Black Survey
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
BLACKCASH SURVEY รายการหนึ่งเหตุผลกับสิบข้ออ้างของชาวโลกครับ
นี่คือทีมงานของพวกเราครับ
อยู่กับผมครับแคสแบงค์ครับ
จินค่ะ กากค่ะ
นัทภูครับ
ผมอินครับ เปาครับ วันนี้เนื้อหารายการเราจะเป็นไร เราไปดูกันเลย
Question หนึ่งเหตุผลกับสิบข้ออ้างของเราในวันนี้คือ
ถ้าสมมุติว่าคุณกำลังงอนแฟนคุณอยู่ และอยากให้แฟนมาสนใจคุณ คุณจะมีวิธียังไง ที่จะทำให้แฟนมาสนใจหรือมาง้อคุณ
ครับชื่ออะไรครับ
นกค่ะ
เบลล่าค่ะ
ครับ สมมุติว่าถ้าเรางอนแฟนอยู่ แล้วเราต้องการเรียกร้องความสนใจจากแฟน เราจะมีวิธียังไงในการเรียกร้องความสนใจจากแฟนครับ
ก็คงบอกเขาไปว่าเฮ้ยเรางอนอยู่นะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
บอกตรงๆเลยว่างั้น
ใช่
แล้วถ้าเป็นเบลล่าครับ
ก็ไม่ได้บอกตรงๆนะ เพราะเดี๋ยวมันจะดูแบบเยอะเกินไปก็แบบเชิดเชิดใส่นิดนึง ให้รู้ว่าพองอนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่บอกตรงแต่เชิดใส่นี่ผมว่าเชิดใส่หนักกว่านะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเหมียวค่ะ
ถ้าพี่เหมียวเนี่ยงอนแฟนแต่แฟนไม่รู้แต่เราจะทำยังไงให้แฟนรู้ว่าเรางอนเนี่ยพี่เหมียวมีวิธีอะไรบ้างครับ
ไม่พูดไม่คุยไม่มองหน้า แล้วก็ไม่ตอบไลน์อะไรเลย
โหดมากเลยนะคะ
นิ่งๆแบบเจ็บอ่ะ
จอย
คุณจอยนะผม
ก็จะโทรไปแล้วก็เงียบค่ะ
โทรไปแล้วก็เงียบก๊อกเดียวเลยมีก๊อกสองไหมครับ
ก็ถ้าก๊อกสองก๊อกแรกยังไม่รู้ตัวก็ก๊อกสองก็คือจะ tag status ไปให้ค่ะ
ออกสื่อไปเลยครับ
คนซุ่มยิงฮะ
ให้โลกรู้ไปเลยว่างอนอยู่
โทรไปแล้วไม่พูดแท็กเฟซไปแล้วไม่ไม่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรแล้วมีวิธีที่สามไหมครับแบบเด็ดขาดแล้วถ้ามึงยังไม่แบบสนใจแล้วนะ จะไปจริงๆแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็อาจจะไปดักเจอเลยอย่างเงี้ยดักรออย่างเงี้ย
ดักตบอะครับพูดง่ายๆดักตบ
ดักตบเลยฮะ
อ่ะงั้นผมขอคำโดนๆสักหนึ่งประโยค
เอ่อมือถือแพงแค่ไหนถ้าไม่มีคนโทรมาก็ไร้ค่าอยู่ดีค่ะ
ถึงจะรักมากแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะกลับไป
ถ้าใครทิ้งคนนี้นะครับ ไม่ง้อนะรับรองคุณพลาดแล้ว
ผมนี่เสียดายแทนเลยฮะ
ขอคำคมโดนๆให้แฟนพี่สักคำหน่อยครับ
ก็ถ้ารักก็ต้องอดทนนะคะ
จะเลิกกับฉันคิดดูให้ดีๆ return อีกทีต้องต่อบัตรคิว
นะนะเจ็บไหมครับ
เป็นร้อยคิวเลยนะที่รออยู่ตอนนี้
ก็ไม่ใช่เวียนเทียนนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผม
ขอเสนอการอ่านการ์ตูนมังงะรูปแบบใหม่ จะมัวมานั่งอ่านอยู่ทำไม เมื่อเราจับมันมาพากย์เสียงให้ฟัง
Injection Shot ฉันมาเพื่อทำในสิ่งที่คุณโคล่าทำไม่ได้ เขาอ่อนโยนเกินไปที่จะเหนี่ยวไกในวันนั้น
ติดตามได้ที่ BLACKCASH Channel หรือ Facebook Fanpage BLACKCASH Club ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ BLACKCASH SURVEY
อ่าชื่อมุ่งหมายครับ
ท็อปแท็บครับ
ถ้าเรากำลังงอนแฟนเราอยู่ แล้วเราต้องการเรียกร้องความสนใจให้แฟนสนใจเรา เราจะมีวิธียังไงที่จะเรียกร้องความสนใจให้แฟนมาสนใจเรา
อ่าสำหรับผมนะครับ ก็ประมาณว่าโพสเฟซบุ๊กดีกว่าเนาะก็โพสต์ว่างอนนู่นนี่นั่นบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ แล้วก็โพสต์แบบให้มันดูแบบน่าเชื่อถือที่สุดนะครับ
ออกสื่อเลยเหรอครับ
ออกสื่อเลยครับเพราะว่า
แล้วถ้าสมมติเขายังไม่สนใจล่ะ
ต้องทำให้เขาเห็นภาพอะครับกรีดแขนตัวเองเหมือนในโซเชียล
กรีดกรีดแขนลงเลยกรีดแขนเลยปรากฏว่าตายมัธยักษ์แดกตายก่อน แล้วถ้าเป็นเราครับ
โดดน้ำตายครับ
โดดน้ำตายเลยทีเดียวโดดน้ำตายแล้วเขาจะสนใจยังไงเราตาย
เรียกร้องไงเราเรียกร้องเหมือนพี่เขาบอกว่าโพสเฟซบุ๊กไงแล้วก็ถ่ายรูปในน้ำเอา
ถ่ายภาพกำลังโดดน้ำตายเฮ้ยเขารู้ว่าเรา fake ดิ
ไม่ fake ดิพี่แบบให้คนแบบ
ตายหาไปเลยใช่ไหม
ใช่
บอกเขาอ๋ออ๋อให้คนโทรบอก
เคยดูไม่ฝากไว้ในกายเธอพี่อย่างนั้น
เชื่อพังว่ะ
ชื่อแจนค่ะ
ชื่อหงค่ะ ก็พูดตรงๆเลยค่ะ ว่างอนว่าเคือง ก็เหมือนพูดกระแทกกระทบใส่แล้วก็เดินหนีค่ะ
กระแทกแดกดันนะฮะ
จะไม่พูดอะไรค่ะ จะเงียบไปเลยค่ะ
เอาเราจะเงียบเราเขาจะรู้เหรอว่าเรางอนเขา
ก็หายไปเป็นวันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็น่าจะรู้นะคะ
ส่งโทรจิตงอนอยู่นะ งอนอยู่นะ
แล้วสมมติเขายังไม่รู้ล่ะแบบเราเงียบเงี้ยเขาก็ไม่รู้เราจะทำยังไงอะคะ
ก็จะโทรไปแต่ก็จะไม่พูดอะไรค่ะ
มันเป็นเทรนนะครับแบบโทรไปแล้วเราไม่พูด
ชื่อบุ๋มบิ๋มค่ะ
ชื่อมุกค่ะ
น่ารัก
วันนี้ผมมีคำถามนะครับอยากจะถามว่าสมมุติว่าถ้าเรางอนแฟนเราอยู่ เราอยากเรียกร้องความสนใจจากแฟน เพื่อให้แฟนมาสนใจเรา เราจะมีวิธีเรียกร้องความสนใจแฟนยังไง
ก็ทิ้งไว้เลยเหมือนไปเดินห้างอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ตามใจเราแล้วก็งอนเชิดเดินหนีเลยค่ะ
เอาแล้วแบบเฮ้ยกระเป๋าตังค์อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะส่วนมากผู้ชายจะเป็นคนถือของให้แฟนใช่ไหมฮะ
ค่อยมาใหม่ก็ได้ให้ดีกันก่อนค่อยมาใหม่
อันนี้เข้าข่ายแบบเชิดหญิงอ่ะถ้าเป็นเราอะครับ
ก็ไม่คุยด้วย
โทรมาสิบสายทักมาร้อยรอบ
ก็อ่านแต่ไม่ตอบ
ถ้ายังไม่สนใจอีกเราทำไง
ก็ปล่อยทิ้งไว้
ทิ้งไว้กลางทางสงสารโปเตโต้
โอเค งั้นผมขอคำคมโดนๆสักคนละคำนะฮะ
สนใจบ้างก็ได้
อย่าให้เคืองบ่อย
ขอคำโดนๆหนึ่งประโยค
ค่ะ ไม่เลิศก็เชิดใส่ค่ะ
ง้อกูหน่อย
รักรักรักกันให้รักกันด้วยใจครับ อย่ารักกันด้วยซี่หวังสิ่งประโยชน์ครับ
โดนสุดๆ เดี๋ยวๆแล้วผมฟังเป็นอย่ารักกันด้วยด้วยซี่
ท่านผมขอฝากเป็นคนอีสานนะครับผมเป็นคนอีสานเนาะ
เอ้าคนบ้านไหนเนี่ย
เป็นคนขอนแก่นครับเออแล้วจะบอกว่าเกี่ยวกับอีสานเนี่ยเป็นความสนุกสนาน อันนี้ฝากไว้เป็นพยานแล้วกัน บอกว่าฮักกันเป็นหยังต้องหวังสี่ฮักกันดีๆว่าสี่ก็ได้ก็ยังว่าขอบคุณครับ
โอ้โห ขอบคุณมากครับ แต่มีแต่ซื้ออย่างเดียวครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับเนื้อหารายการที่เราไปสัมภาษณ์กันมาเป็นไงครับคุณนัท
แต่ละคนนี่ข้ออ้างเยอะมาก
ใช่ครับสิบข้ออ้างของเราวันนี้ครับแต่ละเหตุผลนี่ต้องยอมกันเลยทีเดียวผมว่านะครับผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยมีข้ออ้างหลากหลายแต่ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ผมมีข้อเสนอหนึ่งข้อครับง่ายๆเลยเวลาผู้หญิงงอนเนี่ยผมเสนอว่าเอาป้ายปักไว้บนหัวเลยแบบนี้
โอ้โห ยอม
ปึ๊บ ปึ๊บแต่ผู้ชายก็ต้องปักแบบนี้ครับ สำหรับคุณเลยถ้าสมมุติคุณงอนนะคุณต้องปักแบบนี้ เป็นไงครับ อาร์ตเลยไม่รู้ว่าแฟนงอน
ภาพภาพลักษณ์ผมเคยมีด้วยเหรอครับ
โอเคครับวันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับสถานที่ใจดีของเรานะครับร้าน Sport Coffee นะครับที่ให้สถานที่ของเราถ่ายทำรายการในวันนี้ร้านตั้งอยู่ที่การกีฬาแห่งชาติใช่ป่าวะ
กกทการกระเทยแห่งประเทศไทย
ร้านตั้งอยู่ที่ราชมังกีฬาสถานการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ติดสนามเทนนิสได้เลยครับกาแฟนี่อร่อยมากนะครับแล้วก็ราคาย่อมเยาส่วนโกโก้นี่ก็ฝีมือดี
คุณกินกาแฟผมรับรองเลยคุณคุณไม่ง่วงแน่
กินกันจนเบาหวานขึ้นแล้วฮะ
กินจนเนี่ยครับไม่หลับไม่นอนกันมาสามวันแล้วครับวันนี้
อันนั้นมึงดีดมานะ
ครับอย่าลืมนะครับกด subscribe รายการของเราด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจ Facebook ของเราได้นะครับที่ BlackCash Club นะครับ
เทปหน้าเราจะมีอะไรต้องติดตามชมครับ
BLACKCASH SURVEY.
สำหรับนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
BLACKCASH SURVEY.
Blackcash Channel.